สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่4เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ คิงถือถ้วย The Hangman Hierophant ใบสุดท้ายแถวบนนะครับได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในแถวล่างสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง6ไม้ Three of Pentacles นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Four of Cups 1ไม้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ใบสุดท้าย7ถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่5ไม้โอ้ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีแน่ๆสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับทีนี้เรามาดูกันตามก่อนนะครับดาวประจำตัวของชาวพิจิกโคจรไปอยู่ในภพเรือน นะครับลัคนาเนาะก็คือทับลัคนั่นแหละได้ตำแหน่งเกษตรบดีด้วยนะก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงและเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะแต่ดาวอังคารเนี่ยนะครับมาจากภพเรือนอลิด้วยเวลาโคจรมาทับลัคมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดใจไม่ได้ดังใจมีความรู้สึกอาจจะมีปัญหามีประเด็นกับบุคคลอื่นได้บ้างแต่ในท้ายที่สุดคุณก็จะมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นคุณอาจจะต้องพยายามฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปเพื่อให้เราไปถึงณจุดปลายทางความสำเร็จมากขึ้นการที่ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรมั่นคงเป็นตำแหน่งเกษตรบดีเนี่ยแปลว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะสำเร็จนะแต่เราก็คงจะต้อง อัปเดตนะครับในลักษณะของการที่เราต้องอัพเวอร์ชันของตัวเองอะให้มันดีขึ้นเพื่อให้เรามันตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นหรือเราอาจจะต้องลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกลงไปบ้างอย่าให้ตัวของเราเองเนี่ย เข้าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นปัญหาตรงนั้นพยายามคลี่คลายแก้ไขปัญหาให้ได้แล้วคุณจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีพิจิกกันบ้างดาวการงานของคุณคือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนวินาศและกำลังจะโคจรทับลัคในราศีพิจิกในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศอาจจะดูมีความกดดันบ้างมีความรู้สึกน้อยๆไม่ได้ดังใจบ้างมีความรู้สึกมีปัญหามีประเด็นกับบุคคลอื่นบ้างแต่ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกาเนี่ยดาว อาทิตย์เนี่ยคือดาวการงานจะโคจรมาทับลัคนาของชาวพิจิกนะครับการงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นมีโอกาสของการที่จะมีการเจริญเติบโตการพัฒนานะครับหนึ่งไม้ไปในทางที่ดีขึ้นและมีโอกาสที่จะมีชัยชนะมีความสำเร็จมากขึ้นเนาะสำหรับใครที่อาจจะแบบมีธุรกิจมี partner มีหุ้นส่วนต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างในช่วงหนึ่งแต่มันจะค่อยๆคลี่คลายและปรับและแก้ไขได้ทำให้การทำงานหรือว่าการมีธุรกิจหรือการมี passion ต่างๆเนี่ยดีขึ้นคุณอาจจะมี inspiration มีการคิดมีการตัดสินใจมีลักษณะของการมี การต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการงานที่มีความโดดเด่นมากขึ้นการงานมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ต่างๆมีไอเดียมีความคิดที่เข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะ create ต่อยอดและพัฒนาได้สุดท้ายเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมากขึ้นทำให้การงานของคุณนั้นมีพลังงานมี energy กับการที่จะมีความรู้สึกดีๆที่จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้พัฒนาและเติบโตไปในทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะโคจรไปอยู่ในภพเรือนอะไรเอ่ย ไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับมาจากภพเรือนปุตตะเนี่ยใครที่ลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมีดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิคือเรือนคู่ partner หุ้นส่วนนะครับแต่ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งการลงทุนใครที่ไม่มีหุ้นส่วนอันเนี้ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเพราะว่าดาวแห่งการลงทุนโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะและตำแหน่งมหาอุดด้วยทำให้เรามีโอกาสที่จะ ทำ ธุรกิจสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับหรือใครที่เป็นบุตรหลานบริวารจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณดีขึ้นนะครับหรือบริวารจะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนผลักดันให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นก็ได้หรือบุตรหลานอาจจะเรียน จบ หรือเรียนได้เรียนดีนะครับทำเกรดได้ดีขึ้นทำให้เราอาจจะภาคภูมิใจในลักษณะของความสำเร็จตรงนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็มีโอกาสที่เราจะเติบโตและพัฒนาได้ดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมถ้าเราพยายามทำตัวเองให้ มีคุณค่าแล้วก็อาจจะแบบเหมือนทำตัวเองเป็นผู้น้อยที่ดีอ่ะคุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากไพ่ The Hierophant จะให้โอกาสกับตัวคุณหรือเราสามารถที่จะ ต่อยอดและพัฒนาและทำความเข้าใจให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จพยายาม เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านี้ที่ดีขึ้นด้วยนะครับอะไรที่มีความรู้สึกว่าเรากำลังเป็นความวิตกความกังวลหรือเรากำลังเซนซิทีฟในการตัดสินใจนะครับ Seven of Cups กับ Four of Cups ให้เราพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นอย่ายึดติดจนเกินไปเราต้องพยายามเคลียร์คัดจบไปเพราะโอกาสดีๆนะครับความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะพัฒนาและโดดเด่นมากๆเลยบางคนอาจจะขึ้นตำแหน่งได้นะครับสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกบอกเลยว่า มาแรงนะครับหมายถึงตัวคุณมาแรงนะครับได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นหรือว่าอาจจะมีการเติบโตในสายงานของตัวคุณหรืออาจจะมีการโปรโมทหรือมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่ดีอันนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโชคลาภด้วยนะครับ สำหรับชาวพิจิกนะครับแต่ช่องนี้เราไม่ได้มา แนะนำในการลงทุนขนาดนั้นแค่ว่าโอกาสของคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีโดยเฉพาะเพศชายนะครับมากขึ้นนั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูกันในลักษณะของ การเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวพิจิกคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะไปเลยนะบอกเลยว่าการเงินนี้ดังปังมากนะครับเกิดราชาถือเหรียญเกิดขึ้นนะครับราชาถือเหรียญเนี่ยแปลว่าการเงินของคุณนั้นค่อนข้างอู้ฟู่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีไพ่สามเหรียญสามเหรียญหมายถึงโอกาสสิ่งดีๆที่เราอาจจะหาเงินได้ดีขึ้นอาจจะหาเงินได้หลายช่องทางมากขึ้นมีการต่อยอดการพัฒนาใครทำธุรกิจจะได้ดีล big deal นะครับจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะปังมากๆเลยโดยเฉพาะคนต่างประเทศหรือแบบหมายถึงว่าทำงานหรือดีลกับต่างประเทศเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ big deal หรือขายของออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จดีขึ้นนะครับแต่ อะไรก็แล้วแต่นะครับเราควรที่จะต้องพยายาม save เงินตอนมีเงินมันก็มีแต่ตอนไม่มีมันก็อาจจะลำบากอยู่เหมือนกัน Four of Pentacles อันเนี้ยไม่ได้แปลว่าลำบากนะครับการเงินเพียงแต่เขาแค่บอกว่า4เหรียญไม่ได้ขาดแคลน5เหรียญถึงจะขาดแคลนอันนี้คุณได้4เหรียญ4เหรียญหมายถึงคุณต้องพยายาม หวงแหนในเรื่องของการเงินบ้างมีเงินก็เก็บเงินบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าใช้จ่ายไปตามความรู้สึกขนาดนั้นบริหารจัดการเงินอ่ะคุณอยากซื้ออะไรซื้อได้ถ้าคุณบริหารจัดการเงินแล้วคุณกันเงินไว้แล้วมีเงินสำรองแล้วเงินฉุกเฉินแล้วโอเคคุณอยากใช้อะไรใช้เลยทีเนี้ยนะครับเพราะมัน เรากันเรา save ไว้แล้วมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคกว่านี้ถูกไหมครับการเงินยังถือว่าพัฒนาและเติบโตและต่อยอดไปในทางที่ดีมากๆคิงถือเหรียญเนี่ยเท่ากับ 9.5 เต็ม 10 นะครับแล้วก็3เหรียญคือการได้รับโอกาสมีคนแวะเวียนมา ซื้อของคุณถ้าเกิดคุณขายของคุณจะมีคนลูกค้ามาอุดหนุนมาคอยสนับสนุนกับตัวคุณนะครับหรือใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีงานเสริมงานจ็อบสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จมากขึ้นแบบนี้ไม่ใช่ทำงานได้ช่องทางเดียวมีช่องทางหลายช่องทางที่จะทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นเติบโตและพัฒนาได้ดีขึ้นหรือบางคนเอาเงินเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดพัฒนาได้ดีขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมีคนให้โอกาสกับในเรื่องของการเงินที่ประสบความสำเร็จนะครับบริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างดีแล้วก็โดดเด่นการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำดีขึ้นดาวการเงินได้ตำแหน่งมหาอุดไม่ธรรมดาแถมยังไปอยู่ในเรือนสุภะด้วยนะครับบอกเลยว่ามันต่อยอดมันพัฒนาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแต่ขอร้องอย่างเดียวอย่า all in กับสิ่งที่ทำนะครับเนาะอย่า all in คือสมมติว่า เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอย่าลงทั้งหมดในก้อนก้อนนี้ในธุรกิจเดียวนะครับเพราะมันไม่ได้แบบคือสมัยเนี้ยถ้าดังปังมันก็ดังปังไปเลยแต่ถ้ามันไม่ปังมันก็ร่วงเลยอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าดวงคุณมันกำลังดีแต่คุณนะจะรู้หรือเปล่าว่าดวงของคุณมันจะแย่ตอนไหนเพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังไปในภพเรือนมรณะนะครับในวันที่ก่อนคริสต์มาสอีฟ จุดนั้นนะจะเป็นจุดที่คุณต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวการเงินจะถอยหลังไปในภพเรือนมรณะเป็นพินทุบาทด้วยดังนั้นเนี่ยคุณลงทุนได้แค่ชั่วคราวในช่วงนี้ก่อนที่จะได้เด่นเด่นปังปังแต่คนบอกว่าอ้าวแล้วฉันลงทุนมานานแล้วฉันต้องหยุดไหมไม่ต้องขนาดนั้นครับแค่ยอดมันอาจจะ drop ลงเนาะช่วงนี้มันอาจจะกอยเป็นกอบเป็นกำจนถึงเดือนธันวานะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงกอบโกยแต่พอหลัง คริสต์มาสไปแล้วเนี่ย ดวงของคุณอ่ะมันจะ drop ลงอันนี้ก็ต้องแบบ กลับไปอยู่ในสถานะเดิมชั่วคราวก่อนนะครับงดการลงทุนเพิ่มแบบนั้นเป็นต้นนะครับเนาะอันนี้มันก็เป็นจังหวะและโอกาสนี่คือข้อดีของการดูดวงโหราศาสตร์นั่นเองนะครับโหราศาสตร์ไทยที่มา adapt กับไพ่นะครับว่ามันก็สอดคล้องไปในทางเดียวกันได้นะครับเพราะไพ่มันจะเห็นภาพแต่โหราศาสตร์มันจะ shortcut เห็น ต้นสายปลายเหตุมากกว่าเอามาผสมกันมันก็จะเกิดความแม่นยำมากขึ้นประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนเอาเป็น guideline ให้กับตัวคุณเท่านั้นแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำต้องดูดวงส่วนตัวเพราะจะได้ดูในพื้นดวงของคุณว่าตรงกับสิ่งที่คุณนั้นเดินทางมาหรือเปล่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ